กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mr.pued วันนี้อยู่กับผมปื๊ดเซียนกัดเจ้ายินดีต้อนรับปีใหม่พศ 2000 อะไรวะ 2000 อะไรวะ 2568 สวัสดีปีใหม่
68
ทุกคนเลยนะฮะวันนี้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยปลาเผาแสนอร่อยของ mr.pued นะคนในสตูนี่บอกว่าอยากกินปลาเผาของปื๊ดเหลือเกินก็เลยจัดให้ซะเลยวันนี้และไม่ใช่แค่4ตัว5ตัวกูทำ8ตัววันนี้โคตรเยอะเลยและทำคนเดียวด้วยไอ้บอสบอกจะมาช่วยกูเผาไปนอนซะแล้วไอ้ต้านี่ก็หนีไปไหนกับพี่ก๊อตไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มทำส่วนประกอบก่อนอย่างแรกผมผ่าท้องมาแล้วไอ้ปลานี่ปลาสดๆเลยนะตอนซื้อมายังดิ้นอยู่เลยใช่ปะนี่เราจะใส่ตะไคร้กันนี่ถือว่าเป็นการแจกสูตรสำหรับเด็กๆเลยแล้วกันเย้แจกสูตรแบบคุกเก่งอะ อย่างแรกเลยการใส่ตะไคร้ใส่ไปอย่างเงี้ยมันก็ได้แต่ว่ามันจะไม่หอมเท่าเราทุบเฮ้ยดูมีความรู้เหลือเกินกูเนี่ยทุบหัวมันนะ นี่เดี๋ยวนะ ทุบหัวให้มันแบบมีกลิ่นออกมาแล้วเราก็ม้วนไป ปุ๊บถ้าปลาตัวใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะใส่2อันนี่2อันอย่างเงี้ยแล้วเราก็รวบใส่กัน บึ๊บแล้วก็ม้วนไปซะอันนี้คือสูตรของผมนะของคนอื่นทำยังไงอันนี้ผมไม่รู้แล้วก็เราก็ยัดเข้าไปในท้องเนี่ยยัดทำไมใส่ตะไคร้ทำไมหลายคนสงสัยนั่งมองตาแป๊วๆเลยสงสัยใช่ไหมมันคือการดับกลิ่นคาวนั่นแหละเสร็จปุ๊บใส่ไปเรื่อยจนครบ8ตัว มาใส่เกลือมาดูนี้นี่ขั้นตอนที่สำคัญใส่เกลือเพราะอะไรนี่ถามอีกแล้วอยากรู้อีกแล้วใส่เกลือเพราะว่าเราจะได้ลดความคาวของปลานี่ใส่ให้มันทั่วๆนะแล้วก็มันจะทำให้หนังไม่ไหม้ถ้าเราเอาไปย่างไฟแรงๆอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปมันจะไม่เข้าเนื้อนะมันจะไม่เค็มเนื้อมันจะอยู่แค่ติดหนังๆที่จริงตอนที่ผมไปขายอ่ะคือเขาจะโปะแบบไม่เห็นตัวปลาเลยนะแต่ว่าเอาพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าเกลือเราค่อนข้างที่จะเปียกมันก็เลยไม่ค่อยติดนี่ประมาณนี้ได้แล้วมาดูถ้าตอนออกมาตอนเสร็จอ่ะแม่งจะสวยมากเลยนะ บาบเขาให้เย้ช่องกูเป็นช่องอาหารเฉยตอนนี้ เป็นไงสวยไหม ใช้ได้เลยตัวที่2มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไปตัวนี้น่าจะประมาณ4โล5โลมั้งประมาณนี้ แต่เสียดายมากเลยซื้อมา8ตัวแต่แม่ค้าให้7ตัวโอเค ทำคนเดียว เดี๋ยวมิสเตอร์แป๊ะบอกว่าเดี๋ยวมิสเตอร์แป๊ะตามมามิสเตอร์แป๊ะเขาไปทำธุระของเขาอยู่ปุ๊บแต่เตาเราเล็กไปหน่อยเนาะเราต้องแบบใช้เตาใหญ่ๆ นี่เรียบร้อยสวยงามอันนี้ถือว่าสวยนะถ้าสำหรับไปขายที่ร้านค้าที่ผมเคยทำอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะลงปลาเดี๋ยวรออันนี้ทานอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มต่อผมบอกเลยว่าสูตรน้ำจิ้มของผมอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ผมก็ไม่มีการกะไงเนื้อออกไหมแล้วแบบพอทำเสร็จปุ๊บเราก็ชิมถ้าเราคิดว่ามันอร่อยแล้วเราก็โอเคแต่ถ้าไม่อร่อยเราก็ใส่นู่นใส่นี่เข้าไปเพิ่มแต่อยู่ดีคนในสตูชอบเฉยกูก็ทำมั่วๆโอเคเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มต่อขั้นตอนการตำพริกก็จะง่ายๆตอนนี้ผมล้างมือเรียบร้อยแล้วขั้นตอนแรกผมขาดไม่ได้เลยนะก็คือถั่วตัดเพราะว่าผมจะทำน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มปลาที่อร่อยที่สุดก็คือน้ำจิ้มถั่วตัดมันจะออก เปรี้ยวๆคล้ายๆซีฟู้ดแต่ว่ามันจะมีความหวานมากกว่าปึ๊บเราก็ใส่ไปแล้วเราก็ตำให้ละเอียดเลยนะใช้คำว่าละเอียดเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งเวลาเราจิ้มไปอ่ะนี่ใส่เข้าไปตำให้ละเอียดอันนี้สามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลย นี่ ตำให้ละเอียดที่จริงทุกครั้งที่ผมจะทำให้คนในสตูกินจะเป็นการปั่นซะมากกว่าแต่ว่าตำอ่ะจะอร่อยกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะปั่นคือมันจะละเอียดยิบเลยมันจะไม่มีความแบบ texture ในการกินอ่ะมันจะแบบเหมือนเราเอาน้ำเปล่าแล้วก็ปรุงปรุงนู่นปรุงนี่ปรุงนี่อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นการตำนะมันจะอย่างเช่นรากผักชีถ้าเราตำอ่ะมันจะมีความหอมมากกว่าการปั่น เก่งว่ะใครได้เป็นผัวนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะ วันๆไม่ต้องทำอะไรนะนั่งกินปลาเผาอย่างเดียว อยู่ ว่าผมทำปลาเผาเป็นอย่างเดียวปกติอะผมจะปั่นใช่ไหมแล้วไอ้บอสมันชอบบ่นผมว่าแบบทำไมมึงไม่ตำว่าพี่ตำอร่อยกว่าแล้วตอนนี้มันก็ไปนอนบอกว่าเผาปลาเมื่อไหร่เรียกผมด้วยนะนี่ผมไปเรียกมัน3 รอบแล้วมันไม่มาเลยเนี่ยคนบ้าอะไรดอกกินบ้านกินเมืองเลยไงกระเทียมคือผมจะไม่แกะเปลือกนะ ผมจะใส่เปลือกไปเลยกระเทียมนี่สำคัญถ้าไม่มีกระเทียมก็คือ กระเทียมมันจะไปดับกลิ่นพริกที่มันมีความแสบ ใช่ไหมไม่รู้นะคุณเดา โอ้โต๊ะกูจะพังเลย โอเคอันนี้ก็ต้องแหลกเหมือนกัน โอ้ยมาตำข้างล่างดีกว่าว่ะผมว่าแม่งโต๊ะจะพังซะ ทุกอย่างต้องแหลกและเข้ากัน และยังไม่พอนะยังมีรากผักชีอีกเฮ้ยปลาไปดูปลาปลาไหม้แล้วมั้ง ย่างกัน3 ตัวอันนี้ใกล้ได้แล้วโอ้ยทำไปแล้วตัวหนึ่ง ดำไปแล้วฮะตัวหนึ่งแต่ว่าได้อยู่อันนี้ยังไม่ถึงว่าไหม้นะมันแค่หนังเฉยๆแต่ข้างในยังได้อยู่อันนี้ก็น่าจะไม่รอดว่ะโอ้โห แต่พอน่ากินอยู่ บึ๊บโอเคอันนี้ไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตรงนี้ โอเคไปทำน้ำจิ้มต่ออันนี้พักไว้อย่าลืมเตือนด้วยนะสักประมาณปลาเผาส่วนมากที่ผมทำนะสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นได้แล้วเอาครกไปไหนวะ ครกต่ออยู่ข้างล่าง โอเค ผมก็ไปนั่งคิดนะปีใหม่เราจะทำยังไงให้แบบ ใหม่ๆเดี๋ยวว่าสำหรับช่องเรา ผมก็เลยนึกได้ผมอยากทำอันนี้มานานแล้วก็คือจะเป็นการ เคยดูไอ้นี่ไหมเป็นต่อบริษัทหาไม่จำกัดก็มาดิครับอะไรเงี้ยผมอยากทำเป็นแนวซิทคอมแบบนั้นอะ แล้วก็เอาคนในสตูนี่แหละพวกแบบยูทูบเบอร์เพื่อนๆนี่แหละเอามาเล่นเป็นในซิทคอมด้วยกัน ผมว่าสนุกนะแล้วเราแบบฮากันด้วยอะไปต่อไป รากผักชี หาออกมาวันนี้ที่จริงรากมันจะยาวกว่านี้แต่นี้มัน รากน้อยไปหน่อยเดี๋ยวผมเอาไปล้างกัน
A few moments later.
อัตราส่วนเท่าๆกันหมดน้ำปลาอันนี้อัตราส่วนเท่ากันแต่ว่าน้ำมะนาวจะน้อยกว่า4 5แล้วกันทำเยอะ6แล้วกันนะ6 7เลยอ่ะ7เลย แล้วก็ น้ำตาลปรี๊บ ที่จริงจะเป็นใช้น้ำตาลอันนี้ก็ได้นะน้ำตาลอะไรวะเขาเรียกน้ำตาลอะไรวะ
ทรายขาว
น้ำตาลทรายขาวก็ได้น้ำตาลทรายแดงก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบเนี่ยสัก3 ช้อนก็พอละ เบื้อผมล้างมือแล้วนะทุกคนจ๋า ดูเหมือนครัวคุณปืนไหมวันนี้ ทำอาหารเสยช่องกู นี่ใส่เข้าไป ต่อไปน้ำมะนาววิธีการหั่นมะนาวทุกคนอาจจะยังไม่รู้ดูวิธีการดูและจำแล้วนำไปใช้ปึ๊บปะตรงนี้ออกก่อน จึ๊บบึ๊บลงไปใช่ไหม ครึ่งแรกปึ๊บครั้งที่สอง เบิบลงไปโอ้มีดก็ไม่คมหามึงเลย ตัดตรงกลางออกเพื่อที่จะเอาเม็ดออกเพราะว่าตรงกลางมันขม นี่นะเม็ดมันจะออกมาด้วยแล้วเราก็เหลืออันนี้ไปนี่ประมาณนี้ได้4 ซี่แต่ว่าเดี๋ยวทำอีกสักอันหนึ่งวิธีการ บีบง่ายๆเอามีดหรือช้อนก็ได้ บีบเข้าไปอย่างนี้ ให้มันไหลตาม ไหลมีดเห็นไหมแล้วก็ บิดบิดบิดออกมาหน่อยนะน้ำก็จะออกหมด ตอนนี้ปลาเรา สุกเรียบร้อย2 ตัวมาดูถ้าเป็นปลาทับทิมนะตัวสีชมพูนะอร่อยกว่านี้เยอะ ปึ๊บลองเปิดดูฮะ ว้าว ว้าวน่ากินปะ ยีสุกไหมสุกไหมสุกเต้ กินปลาป่ะ
อะ
ตัวแรกเอาไปเลยให้ตัวหนึ่งได้คนละตัวเลยนะเราสั่งมา7 ตัว 8 ตัว
ว่า
มาลองชิมให้พี่หน่อยมี
ได้กลิ่นตั้งแต่ออกสตูมาเลยเนี่ย
ได้กินเข้าไปในตูเลยเหรอ
เออแบบเปิดปุ๊บได้กลิ่นปั๊บเลย
ว่าแล้วรีบวิ่งมาเลยรีบวิ่งมาเพราะกลิ่นใช่ไหม
ใช่
ไอ้ลองชิมนี่น้ำจิ้มเดี๋ยวพี่เทให้เต้ก่อนเลยน้องรักพี่เต้เป็นคนที่กินเค็มกินหวานหรือกินอะไรไหม
กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลยอ่ะลองดูอันนี้ช้อนเป็นไงวะอ่ะราดน้ำจิ้มแล้วบอกพี่ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย
อืม
อร่อยไหม
ยัง
นี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืมอืมอืม
อร่อยเลยปะใช้ได้ไหม ไงทุกคน
ได้เลย
เด็กไม่ยังบอกอร่อยเด็กมันไม่โกหกด้วยเป็นน้ำจิ้มโอเคปะ
แซ่บเลย
แซ่บเลยไปเรียกพี่สาวเองมาไปไอ้หนูไปไอ้หนู
ใครอะ
เรียกกันมาไอ้นี่รอตั้งแต่เช้าแล้วไอ้หนู บอกอยากกินปลาเผาเต้บอกว่าอร่อยผมก็ว่าอร่อยนะอันนี้คืออร่อยตั้งแต่ที่ผมเคยทำมาเลยเพราะอะไรรู้ปะปกติที่ผมทำอ่ะผมจะทำเป็นใส่เป็นน้ำตาลทรายแต่อันนี้ผมใส่เป็นน้ำตาลปี๊บมันเลยมีความเข้มข้นอร่อย เอาเว้ยมีกำลังใจแล้วคนชมบอกอร่อยปลาเผาตอนนี้ผมย่างเรียบร้อยแล้วเหลือแต่สุกปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นมาเสิร์ฟรับประทานกันทั่วหน้าทุกคนทุกท่านเชิญสาธุเอา ยกกระโหลงทานคุณ
พี่ปื้
อะไร นี่ดูดีดกระดิ่งกระดิ่ง
อย่านั่นนะ
นี่อันนี้เลยชิม
เฮ้ย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
อยากจะบอกเลยนะคิมเนี่ยโอ้โห
สุดยอดเต้
โอ้โหมัน
ยอดเลย
ครับ
แบบ อย่างนี้เลยติ
ชิมก่อนชิมก่อน
เออ
นี่พี่
ชิมก่อนถึงจะรู้
นี่
ไม่เพราะว่าเห็นพี่ปื้นบอกว่าจะทำปลาเผาวันนี้
7 ตัววันนี้หนู
หนูขอไปเลย6 ตัว
กินให้มันท้องแตกไปเลยน้อง
อีกตัวนึงให้คนในสตูกิน
โอ้ เอาคนเดียว6 ตัว
รอเล่นขอกินเนื้อมันก่อนแล้วเอ้ยไม่เอาต้องกินพร้อมกันดีกว่าน้องเต้นะ
ไม่ลองชิมเนื้อกับน้ำจิ้มก่อน
จริงเหรอแล้วตาเป็นไรอะ ติดไอ JK หมดเลยไอ JK ชอบทำตาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อันนี้คืออยากกินดูมือสั่นเลยเหรอ
มัน ไม่เพราะเห็นพี่ปืนพูดไง
โอ๊ยโอ๊ย
กูผิดอะไรเนี่ย
อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย
ไม่บวกมันบวกกับน้ำจิ้มได้แล้วหนูเป็นคนที่ชอบกินด้วยมาได้ยัง
นี่มาแล้ว
อร่อยมาก
พี่ว่าจะทำเป็นเมี่ยงมีหมี่ขาวอยู่ข้างในด้วยเมี่ยงแบบห่อ
หมี่ขาว
ห่อหมี่ขาว เดี๋ยวพี่จะทำเป็นห่อแล้วกินตัวนั้นยกให้เลย
เฮ้ยยกให้หนูกับเต้เหรอเฮ้ยขอบคุณค่ะ
ตัวที่ตกพื้นอันนั้นอะ ยอ
แล้วพี่ปืนบอกก่อนว่าเป็นคนที่ทำเมี่ยงปลาเผาอร่อยมาก
กินไปแล้วพี่ปลุกไอ้บอสก่อนไอ้บอสบอกว่าให้ปลุก
อ๋อเหรอโอเคได้ ดูดิดูดิดูดิดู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  ใส่ผักแล้วเราก็ต้องใส่ใบโหระพาไม่รู้ใบอะไรผักชี ดูทุกคน เราจะใส่อย่างนี้แล้วเราก็จะ
เค็ม เสียงดัง
อุ้ยเต้อร่อยมาก Very good
เนี่ยมิสเตอร์แปะ
นี่ไง
มิสเตอร์แปะมาไป
มันสีหมดแล้ว
อายุได้นี่ ซุกแล้วนี่
จะว่า
มาแล้วเหลือได้สิกินเนี่ย
เดี๋ยวไปตอนนี้ละพบเกิน10 นาทีฮอด
ปลา8 ตัวกินอยู่2 คนนี่
แก้วยิ้มพุ่งกลาง
มาโอ้ดูจะหมดแล้ว เต้ดูโซยอะไร
น้ำจิ้ม
ทำไม
ดู โคตรเยอะ
ที่อันนี้อร่อยกว่าครั้งที่แล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วเราเป็นปั่นอันนี้เราตำมันก็เลยอร่อยกว่า
อ๋อ
นี่คือสภาพ 5 นาทีผ่านไป ยังไม่จบ ยังแซบกันต่อ
ต้องขอบคุณ mr.pued ที่ทำเมี่ยงปลาเผาให้กับเราวันนี้
ตอนนี้น้ำจิ้มจะหมดครกแล้ว เหลือ2 คน อันนี้ตัวที่5แล้วใช่ไหม
พี่ตัวเดียวตัวเดียวอยู่เดี๋ยวตัว2ตัว3ตามมาติด
ปลุกไอ้บอสยังไม่ลงมาเลยเนี่ยนี่คนเฝ้าตั้งแต่ เริ่มทำ
กินยังได้กินยัง
นะ
ไม่ถึง
ยังเลยยังไม่ได้กิน
A few moments later.
ผ่านไปไม่กี่นาที นี่เมื่อกี้เต้เลยด้วยไหม
เฮ้ยเต้เลยหนักมากตัวแบบ เริ่มแบบโอ้โหคนได้ยินทั้งขอนแก่นน่ะทำไม
แม่
คนพูดแหละเป็นคนเลอ
เต้เป็นคนแบบเนี้ย ใครทำใครพูดจะไม่ได้
ไม่ต้อง ไปว่าเขาหรอกเราก็เลอเหมือนกัน
เอาเหรอ
กูนึกว่าสิงโตคำรามตื่นทั้งประเทศไทยทีนี้
ไม่ก็เรากินแต่เนื้อไงอุ้ยมาแล้ว
โอ้โห กว่าจะมา
เอ๊ะ
เอา มีตัวเสริมมาคุณ
เอาเลย
อะไรอ่ะอย่าบังไฟอย่าบังไฟคุณ
ปลาเผา
อย่าบังไฟนี่ปลาได้แล้วมาช่วยเผาปลาหน่อย
เออ
ได้
นี่ไอ้บอสพอดีเลยไอ้เหี้ยปลุกก็จะตื่น
เอาไง
ผักกูจะหมดแล้วมึงดูซิไปฝากซื้อผักหน่อย
อุ้ยอยากกินอ่ะหิวคอ
ตลาดตรงนี้น่าจะได้อยู่
เฮ้ยอะไรเอามันไม่ใช่ขนมจีนเหรอ
ตลาด
มีขาว
มีขาว
มีไว้กินกับอันนี้ไง
เจ๊
จีไม่แซ่บ
ถ้า
แล้ว
เอาสีน้ำเงินแฉน่าจะสวยเนาะ
ทำไมอ่ะ
มีเนื้อมีน้ำเงิน
เดี๋ยวเล่นอันนี้ก่อนเดี๋ยวเล่นอันนี้ก่อน มันรอเล่นนานแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาละ ผักมีแค่นี้มันพอไง
ก็นี่ไงถึงจะให้มึงไปซื้อนี่ไง
ซื้ออะไร
ซื้อผักไงผักไปซื้อหน่อย
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เมื่อคืนกูฝัน
ฝัน
ฝันอะไรอีกอ่ะ
กูขำก่อนนะ
ไดล็อกเดิมไป
กูฝัน
เอามึงฝันแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับผักกูเนี่ย
ว่ากูไปปลูกผัก
ไปปลูกผัก
กูตื่นมาผักเต็มกระเป๋าเลยนี่
มึงก็ว่าผักหามึง
มีผักมีไม่ต้องไปซื้อ
อีหลีน่ะ
ผักกาดขาวผักชีฝรั่งอะนะไหน
ผักอะไร
อันนี้ไหมผักสลัด
ไอ้บ้า
เฮ้ย
เป๊ะเลยที่กูต้องการ
อันนี้ไหมผักชีฝรั่ง
เฮ้ย
แบบนี้เลย
โอ้ย
มึงฝันวะ
เหี้ยจริง
ไอ้เฮ้ยรอบแรกคือเล่นไปแล้วแล้วไม่ได้ถ่าย เรียกกูต้องกลับมาเล่นมุกเดิมเฮ้ย
อันนี้ป่ะ
ผักกาด
เฮ้ย
ผักกาดขาวเนี่ย
ขาว
อย่าบอกนะมึงฝัน
กูฝันว่ากูปลูกผัก
เหรอ
กูเอามา
กูอยากได้ไฟอะดิอ๋อไฟจากกันตั้งแล้ว
เออ ไฟตั้งแล้วต่อยตั้งแล้วโถ่เอ้ย
ตั้งไว้รอบแรกแล้ว
มาแล้วซีนเมื่อกี้มาแล้ว
โอ้ มันเลย
เค้นตั้งนานอันนี้เค้นนานไหม นี่ผักแค่นี้แต่ว่าเพิ่งปลูกมาจากโลตัสนะเอ้ยเพิ่งปลูกมาจากสวนเก็บมายังไม่ได้ล้าง
นี่สวนอะไรมีแมคโครติดอยู่แล้วโลก
สวน
อ๋อคือมึงปั่นปุ๊บตื่นมามีผักในกระเป๋า
ปลูกมีผักในกระเป๋า
บ้าจริงเชียว
โอ้ย
ไหนๆก็มีผักแล้วเดี๋ยวก็จัดผักให้หน่อย
นิดหน่อยครับกิมมิกนิดนึงนะ
นี่วันนี้ไม่ได้แปะผมทำปลาเผา8 ตัว
ว้าวเฮ้ยใช้มือ
นี่
โอ้
เฮ้ย
มึงทำได้ไง
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ใช้มือกันนะปกติอ่ะ
เอาปกติเขาใช้อะไรพริกอ่ะ
นี่ถึงซีนมึงถามแล้วทำไมถึงทำปลาเผาถึงซีนมึงแล้ว
ทำฮะ กูไม่รู้อันนี้แล้ววันนี้ทำทำไมตั้งหลายตัวมีหลายตัวมากเลยทำทำไมเนี่ยพี่ทำ
เออ
นี่
ทำไม
ไหนๆก็ถามแล้วคนในสตูคือปกติเขาอยากกินปลาเผาผม
โอเค
ก็เลยว่าหาเวลาทำยังไงดีวะก็เลยช่วงนี้เป็นวันปีใหม่พอดี
อ๋อ อ่ะ
ก็เลยว่าจัดปลาเผาแม่งสัก8 ตัวให้คนในสตูกิน
โอ้คือเขาร้องขอพี่ทำปลาเผาหน่อย
นี่ ร้องขอกันทุกคนในสตูกูก็เลยจัดมา8 ตัวเลยวันนี้
และ ภาพที่คิดไว้
ความที่คิดไว้คือคนนี่มาลุมกินปลากูดิ
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
แป๊บเดียวหมด
15 20 ตัวไม่เคยพอ
ก็หมด
แต่วันนี้
ไปไหนกันไม่รู้เนี่ย
นี่ไงก็มีหนูกับเต้สองคน
เหลือ2 คนเนี่ย คือภาพที่คิดไว้คือหายไปหมดแล้ว โอเคทุกคนมาลุมได้ โอ้เยอะแยะเลย โอ้แย่งกันหายไปบอดไปหมด
ประเด็นนะ
คนหายไปไหนหมดวะ
ตอนย่างมันกินนะตอนมากินมันไม่มา
มันกินไปแล้ว2ตัวเลย
อิ่มแล้วกับไอ้เต้2ตัว
ไปแล้ว
มันมากินตั้งแต่ปลายังไม่เสร็จเลย
มีตะเกียบไหม
ตะเกียบไม่มีมีแต่ช้อนพี่ก๊อต
ฉันมีตะเกียบไหม
เอาขามีจะปื้ดแทนได้ไหมตะเกียบอะรีบเหมือนกัน คำแรกครับผม
ติด
เฮ้ย อร่อย
ต้องกินอย่างนี้
สดๆ
นะ
พี่ปื้อทำน้ำจิ้มอร่อยมาก
ใช่
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
กินแบบ โอมากาเสะ
เห็นมันยืนทำงงงงงอยู่
มาแล้วมาแล้ว เข้ามาเลยเข้ามาเลย
หวาน
คำใหญ่ๆครับพี่น้อง
แล้วที่ผมชอบคือผมชอบกินกับหนัง
โอ้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะบอส ไอ้ปื้มทำซูชิมาด้วยเหรอวะ
เอา
วางไว้เขามากินปลาเผากันเลย
หยิบผักจับช้อนอันนี้ปืนเลี้ยงเองทุกคน
จับจองได้เลยครับ
ตากล้องกับคนถือไฟหน้าตาคุ้นๆนะ
ทีมงาน
ใหม่ทีมงานใหม่
ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้ช่วงปีใหม่ทีมงานพี่แม่งหนีไปเที่ยวหมดแล้ว ก็เหลือแต่พวกเราเดี๋ยวช่วยๆกันว่ะ
เอาแล้วคลิปนี้ใครตัด
ฮะกูตัดเองไง นู่นแหละมันกลับมาตรงกลางเดือน
ไม่มีคนช่วย
จะเหลืออะไรอ่ะ
พี่ก๊อตกินยัง
กินคำนึงแล้ว
ขนาดพี่ก๊อตพี่ก๊อตยังกินคำเดียว
เดี๋ยวนะผมบอกก่อนนะคนอื่นไม่กินไม่รู้นะแต่ผมเอาอิ่มนะผมบอกก่อน
เอาจริงๆนี่เห็นหลายครั้งแล้วนะผักหนึ่งอันอันนี้20 กรัมไอ้เส้นเนี่ย
พี่เมย์ มากินปลาให้หน่อยผมใช้คำว่ากินปลาให้หน่อย
เขาเหลือนะ
มากินปลาเร็ว
เร็วโคตรอร่อย
จริงเหรอ
15 ตัวเหลือแค่นี้
แปะ
เอ้า
เดี๋ยว
เกือบไม่ได้กิน
แปะห่อให้พี่เมย์หน่อยเอาคำนั้นแหละ
ฮะแปะห่อให้เหรอ
ตักน้ำจิ้มเลย
ล้างมือยังถ้าไม่ล้างมือไม่กินนะ
แปะล้างมือแล้วแต่ว่ามันก็ทำนู่นทำนี่แล้วก็กิน ไป
ไปจับเกลือแล้วล้างเกลือเรียบร้อย
ทำเหมือนเชฟไอเนี่ยอินเดียที่แบบอย่างนั้น
โอ้ย
ผมแกะตัวใหม่ให้
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวตาย
อย่าทักนะ
ไม่กินตะไคร้
ต่อนะ
เค็มว่ะอันนี้คือปลาที่ไปอยู่ในบ่อนั่นเหรอ
ถูก ไม่ใช่
ดู
ก็ไม่รู้รสชาติ
นี่เอาไปเลยอันนี้
ขอบคุณ
โอ้โห
ไม่เป็นเศษด้วย
เพราะว่าถ้าเกิด เอาไปแช่น้ำเย็นอ่ะหนังมันติด
อร่อยอ่ะ
มึงขายร้านปลาเผามายังไงเนี่ย
กูไม่ได้ทำกูพิมพ์บอกให้น้องเขาทำ
น้องชื่ออะไรชื่อพลอยหรือเปล่าชื่อพลอยหรือเปล่าชื่อพลอยหรือเปล่า
อุ้ย
ไอ้นี่
โอ้แม่งมันก็นานแล้วนะ
บอกแล้วอย่าลากมันมา
พลอยสารคาม
ชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรวะไม่
ชื่อมาเอาละ เอาสิรอสิโอเคเรากินปลาดีกว่าปลาน่าจะอร่อยกว่าตอนนี้
น้ำจิ้มใครทำอ่ะ
ผมทำนี่ ผมทำหมดเลย
อร่อย
สูตรจากพี่พลอย
ใช่อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง สูตรไอ้พลอยจริงๆเพราะว่าทำร้านเราเผาอยู่ด้วยกันมันเป็นคนทำสูตร
คู่รักคู่นี้นี่เขา
ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะเนาะคู่รักคู่นี้
ไปแล้วเหรอ
ไปทำงานต่อก่อน
โอเค ถ่ายตั้งนานแล้ว
เอาอีบอสอยากลองชิมท้อง
น้ำไม่ดิ ม่วงอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหมันมาตั้งแต่ไฟไม่มืดพี่เมย์
คนเดียว
มากิน2ตัวเลยแล้วก็ไปแล้ว น่าจะเข้าห้องน้ำอยู่บ้าง ดูทรงเนี่ยพูดถึงปลาเผาแล้วอยากลองเผาปลาแซลมอนว่ะเป็นไงเผาปลาแซลมอนแบบอบเกลือแบบเผาอย่างนี้เลยอ่ะ
มันไม่น่าอร่อยป่ะ
มันจะเละ
ปลาแซลมอนมันเละเพราะว่า
ไขมัน
กล้ามแค่ไขมันแทรกระหว่างเนื้อเยอะพอมันโดนความร้อนปุ๊บพอมันสุกปุ๊บแล้วคีบออกมามันจะแบบแยกเป็นบล็อกมันเลยอ่ะ
มันมีแต่เขากิวอยู่แค่ข้างบนแล้วก็กินเลย
ไอ้ปูไปไหนเนี่ย
นอนแล้วมั้ง
นอนมาแล้วเหรอ
ได้ข่าวช่วงนี้เพลีย
เรียกเขามาจะไม่เหลือนะยิ่งสิ้นเดือนเนี่ย
ห่อได้เขาห่อนะคนนั้นอ่ะ
เขาเหมือแอบห่อไปด้วยนะ
ปลาห่อเลย
เรามาไอ้นี่กันไหม
ทำอะไรครับทำอะไรอ่ะ
จับฉลาก
จับฉลากของขวัญ อวยพร อวยพรขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย
อวยพรใครไม่เก่งว่ะ
อุ้ยแต่ว่าต้องให้คนที่อาวุโสที่สุดในนี้สิในการอวยพร
เหรอพี่โอน่าจะไม่ว่างพี่ก๊อตก็เลยนี่เด็กๆรออยู่ปีใหม่อย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยกูอวยพรใครไม่เป็นเลยนะเว้ยจริงๆ
ก็ข้ามเลย
ไม่คือเอาจริงไหมเวลาแบบ ไปไหว้พระขอพร ขอให้มีตังค์ขอให้สวยขอให้รวยกูมีแค่นี้เลย
ส่วนมากพี่ก๊อตไม่อวยส่วนมากพี่ก๊อตอมพี่ก๊อตอม
อุ้ย
งั้นก็ของคลิปไปอวยพรคนแรก
เปิด
ได้ก็สำหรับปีใหม่นี้แล้วเราก็ยัง อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆที่รักแฟนเพลงอะไรนะ
ที่รักแฟนกิ๊ก
อ๋อที่รักแฟนกิ๊กขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งแต่โอ้โห หลายปีแล้ว
ซีซั่น1จนตอนนี้ซีซั่น16แล้ว
เดี๋ยวเราจะทำคลิปสนุกๆมาปีนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างปีที่แล้วก็ไอ้นี่เปิดหน้าไปแล้ว ปีหน้าไม่แน่
ผมอาจจะเปิด
ทำให้ดู
มันอาจจะเปิดตัวกิ๊กกันใหม่
อุ้ย
ใช่ไหม
ไว้
ไม่มี
บอกจะมีสาระ
นี่ก็ลองติดตามกันให้มีมุกแทรกนิดหน่อยไง
ไม่ถึงไม่ต้องรอปีใหม่ก็มีกิ๊กอยู่แล้วนี่เนี่ย
ใครอ่ะ
ไอเนี่ย
บ้าผมเลิกแล้วผมเป็นคนดีแล้ว
แล้วไอ้พยาบาลคนนั้นน่ะ
เดี๋ยวให้ JK อวยพรดีกว่า JK น่าจะมีสาระสุดแล้วกูว่าเนี่ย
โอ้แต่ มันต้องไอ้นี่ดิลำดับอาวุโสอ่ะ
ไม่แต่
งั้นก็ต้อง
JK ก็เป็นแบบ JK จะเป็นแบบมีนี่ไงแบบความคิดแง่คิดอะไรให้ไงก็เลยแบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตะแป๊กก่อนมีตะแป๊กก่อน
อาวุโสอ่ะเข้าใจไหมครับว่าอาวุโสอ่ะ
อาวุโสตรงนี้ก็พี่ก๊อตแล้วถ้างั้นนะ
พี่ก๊อตก็ได้พี่ก๊อต
โอ้โห ปีใหม่ทำตัวดีๆเรียนดีๆเรียนเก่งๆตั้งใจเรียนจบ
ไม่ฟังกูเล่นเลย
ไปอวยพรซะแล้ว
ไอตอนนี้จะ
กูบอกเลยกู MVP
ตอนให้อวยพรไม่อวยพร ตอนนัดมุกไว้แบบ ไหนๆก็อวยพรแล้วก็อวยพร
ไว้ไปเลยแล้ว
ใช่กูลืมไปแล้วกูลืมไปแล้ว
ไม่อวยพร
อ่ะงั้นไอ้บอสต่อเลย
มากูยิ่งมีสาระซะด้วยเนี่ย
เอาสักหน่อย
ก็แบบว่าปีใหม่แล้วก็ขอไม่เอาเหี้ยคนอื่นเถอะพี่ปื๊ดอะไรมันก็ของจ้องอ่ะ
ผมไม่มีใครอวยพร ก็ปีใหม่โอ้โหเขินนะกูไม่เคยอวยพรใครอ่ะไอ้ต้าไอ้ต้าไป
โอ้โห ผมน้องสุดละใครจะรับอวยพรผม พี่แปะไป
ไป จะได้ปิดคลิปสักทีเอา
ก็บอกว่าไอ้เจ๊กมีสาระสุดแล้วไอ้เจ๊ก
ก็ได้ไป
ไม่แต่ผมก็ไม่รู้ไงเดี๋ยวผมก็พูดคำศัพท์อะไรก็มาก็ไม่รู้ก็ตานั่นแหละมั้ง
ตา
น้องใหม่
ฟังก่อนนะใครจะรับคำอวยพรจากผมผมเด็กสุดในนี้ละพี่บอสไป
เฮ้ยบอสก็ได้ปิดจะได้ปิดคลิปสักทีบอส
ผมดูมีความแบบว่า
อาวุโส
อาวุโสก็บ้านะผมอาจจะพูดมีสาระบ้าง โอ้ยพอไม่เป็นน่ะ
จริงไปพี่นั่นแหละ
ไม่แล้วกูถามหน่อยใครจะปิดคลิปสักทีตอนนี้ มึงก็ปิดแล้วสิ
ส่งกันไปโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยอย่าลืมติดตามเพื่อนๆเราทุกคนแล้วก็ฝากไฮโยเจลลี่ตอนนี้น่าจะเข้าใกล้จะเข้าเซเว่นแล้วแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สวัสดีวันปีใหม่ครับลาไปก่อน
บ๊ายบายครับรักพวกเราอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วย
Happy New Year